สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมครูตั๊ก โหวดเสียงทองอีกเทื่อหนึ่งนะครับมื้อนี้กับบรรยากาศแดดจัดจ้า อากาศร้อนๆ แดดดีแดดดียามมื้อคืนก็เย็นแหน่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้สิมาพามาเบิ่งวิธีการฉลุหน้าโป่งพิณนะครับฉลุลายหน้าพิณ นะครับ ซึ่งลายแต่ละเจ้าแต่ละช่างก็สิมีลายหน้าพิณที่บ่คือกันนะครับแต่ว่าลายของทาง หนองพอกทางโบสถ์เสียงทองเฮาก็สิมี ลักษณะลายซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ ที่ใช้ลักษณะลายแบบนี้มาตลอดนะครับมาโดยตลอดแต่ว่าบางเทื่อก็ใช้ลายอื่นบ้างขึ้นอยู่กับว่า มี ลูกค้าเพิ่นอยากได้ลายแบบใด นะครับแต่ถ้าบ่มี เพิ่นสั่งพิเศษก็จะเป็นลายปกติที่เฮาใช้กันนะครับก็คือลายนี้นะครับ อันนี้ผมใส่แม่พิมพ์แม่แบบ ทาบลงไปแล้วก็พ่นสีเรียบร้อยแล้วขั้นตอนก็บ่ได้มีหยังหลายครับก็เริ่มจากเอา พิมพ์เนาะเอาพิมพ์มาทาบลงแล้วก็พ่นสี เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอามาเจาะรู แล้วก็ฉลุแค่นั้นเองนะครับ ขั้นตอนก็บ่มีหยังหลายแต่เพียงแค่ว่า ความยาก ผมมองว่ามันอาจจะเป็นความยากสำหรับผู้เฮ็ดใหม่นั่นก็คือว่า มันสิไปยากตอนฉลุที่ถ้ามือบ่ตรง มือบ่เที่ยงมือบ่นิ่งแน่นี่ลายที่เฮาวาดไว้มันอาจจะบ่เป็นไปตามลวดลายรวมไปถึง ใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยมันเส้นน้อยนี่ครับใบเลื่อยเส้นน้อย มันสิขาด ถ้ามือบ่ตรงนะมือบ่เที่ยงใบเลื่อยมันสิขาด แล้วก็ต้องใจเย็นในจักหน่อยนะครับมาเบิ่งวิธีการ นะครับ เห็นอยู่แล้วเนาะ อันดับแรกก็คือ เจาะนะครับอันดับแรกก็คือ ใส่สว่านเจาะก่อน เจาะเพื่อให้เราสามารถสอด ใบเลื่อยเข้าไปได้นะครับ เรียบร้อยครับ บางทีอาจสิวาดก่อนก็ได้ครับวาดตามลายซะก่อนก็ได้จังมาเจาะหรือเจาะก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาครับเจาะแล้วก็จังวาดทีหลังก็ได้ต่อไปผมสิวาด ให้มันเห็นอาณาเขตเห็นขอบเขตที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะ โอ้ เล็บกระดำดำ <laughs> เล็บสร้างเล็บสร้าง การวาดนี่ก็เพื่อ ให้การฉลุของเรา มันชัดเจนขึ้นเนาะมันคมขึ้นแล้วก็มัน ได้ส่วนได้มาตรฐานที่เราต้องการ นะครับเพราะว่าเวลาเรา ไอ้พ่นสีเข้าไปเนี่ย บางเทื่อมันก็บิดกระเบี้ยวอยู่แล้วนะครับเราก็ มาวาดเสริมขอบให้มันชัดขึ้นเนาะ เน้นย้ำว่าลายหน้าเนี่ยก็ แต่ละช่างแต่ละเจ้าก็อาจจะต่างกันนะครับ เพียงแค่ว่า ลายหน้าก็มีความสำคัญอยู่เด้ สำคัญจั่งใดสำคัญที่ว่า มันส่งผลต่อเสียงครับ ถ้าลายหน้ามันน้อยเนาะมันแคบมันน้อยเกินไปแน่นอนครับว่าเสียงมันก็ออกบาง ออกแหลมออกบาง แต่ถ้าลายหน้ามันโล่ง เสียงก็ออกใหญ่ออกอ้วนคือจั่งเราสิเห็นพิณที่บางเจ้าเพิ่นบ่ได้มีลายหน้า นะครับกลมๆเลยเฮ็ดคือกีตาร์เสียงมันก็สิใหญ่หนา นะครับก็ม่วนคือกันก็ดีคือกัน แต่ว่าเพียงแค่ว่าการเฮ็ดพิณนี่มันเป็นงานศิลปะ มันบ่แม่นแค่เครื่องดนตรีนะครับบางเทื่อ ความรู้สึกทางศิลป์เนี่ยมันก็ต้องมาพร้อม ความรู้สึกอิ่มเอิบเวลาเราเล่นเวลาเราจับเครื่องดนตรี มันก็ต้องมาพร้อมบ่แม่นแค่ว่าเสียงดีซื่อๆเนาะ มันก็คือภาพวาดล่ะครับ ถามว่า ภาพวาดเนี่ย กับภาพโปสเตอร์ที่ เขาเฮ็ดขายกันนี่บางเทื่อ ภาพโปสเตอร์งามกว่าเดะ แต่ว่าคำถามคือเป็นหยังภาพโปสเตอร์คือบ่ได้แพงคือภาพวาดจริง ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ครับคืองานมันเป็นงานที่เฮ็ดออกจากคอมพิวเตอร์กับงานที่เฮ็ดออกจากมือคน แน่นอนครับถ้าผู้ที่ ยินดีหรือว่ามีความอิ่มเอิบในงานศิลป์อยู่ก็ เชื่อได้เลยว่า ก็ยังชื่นชอบนะครับในความเป็นงานฝีมือหรือว่างานศิลปะแบบแฮนด์เมดอยู่ แล้วแต่ผู้มักเนาะ เรียบร้อยครับ วางขอบวางเขตเรียบร้อยต่อไปก็เป็นการฉลุนะครับไปเบิ่งวิธีการฉลุเลยครับ ฉลุเริ่มจากหม่องใดก็ได้นะครับถ้าผมจะเอาจากหม่องตรงกลางก่อนเพราะว่าการเฮาได้กลางปุ่มเนี่ยเฮาสิเล็งข้างได้นะครับเล็งความเฉียงความเอียงของลายได้ถ้าเอาข้างก่อนบางเทื่อตรงกลางนี่อาจสิบิดจะเบี้ยวได้กลางก่อนนะครับแล้วแต่สูตร ตัวนี้สิเป็นหน้าพิณที่บ่ทันได้ปรับนะครับ ผมก็เอาความหนาไว้หนาแหน่อยู่จักหน่อยฉลุแล้วก็จังสิมาปรับอีกเทื่อนึงนะครับจังเอาเครื่องขัดปรับอีกเทื่อนึงเพื่อให้มันได้ ความบางที่เราต้องการปกติแล้วก็บ่เกิน 0.3 เซน นะครับเพราะว่าถ้าหนาไปกว่านั้นก็บ่ดังนะครับหน้าพิณนี่สำคัญแฮง แต่ถ้าเป็นต้องเบิ่งไม้พร้อม แต่เป็นตระกูลพวกไม้โมก ซึ่งมันจะมีความอ่อนแฮงครับ ไม้โมกจะอ่อนแฮง หางเทื่อใส่ 0.3 นี่อ่อน อ่อนเฮาก็เพิ่มความหนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อบ่ให้หนามันอ่อนหลาย บางเจ้าเขาเจ้าก็ใช้วิธีการดามหน้าครับ ดามหน้าทางในคือเฮ็ดกีตาร์นะ แต่ว่าคันดามหน้าก็แน่นอนครับ เสียงดรอปนะครับ เสียงดรอป แต่ว่าก็ผมก็ดาม ไม้ขาวผมก็ดามคือกัน แต่ว่าก็บอกลูกค้าไปว่าดามหน้า ถ้าดามหน้าแล้วเสียงมันก็สิบ่ได้กังวาน คือไม้ที่บ่มีการดามหน้าเนาะ มวลภายในมันน้อยลง แล้วก็ความกังวานเนี่ยมันถูกลบไปด้วยมุมเนาะ มันสิมีส่วนโผล่ขึ้นมาภายในอะครับ มันก็เป็นธรรมชาติของเสียง มีหยังมาอยู่ภายในมันก็เฮ็ดให้เสียงมันดรอปลงอยู่แล้วโดยธรรมชาติเนาะ นะ ต่อไปใจเย็นๆจั่งซี้แหละครับ มือเที่ยงๆ มือตรงๆ นี่ตั้งใบเลื่อยตรงๆ นะครับ ตั้งฉากใบเลื่อยให้ได้ ถ้าตั้งฉากใบเลื่อยบ่ได้ปุ๊บ ลายมันสิเอียง ข้างในกับข้างนอกมันสิบ่ไปนำกันนะครับ มันสิเอียง อยู่ที่มือเฮานี่แหละ สำคัญหม่องนี้เนาะ ต่อครับ ต่อ สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของช่างเฮ็ดพิณแต่ละเจ้า ก็คงสิปฏิเสธบ่ได้ว่าลายหน้านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นเอกลักษณ์ นอกเสียจากว่าสิเป็นเรื่องของรูปร่างรูปทรงพิณแล้ว แต่ว่าพิณซุมื้อนี้เนี่ย รูปร่างมันหลายเนาะ หลายแบบ หลายทรงนะครับ ซึ่งแต่ละเจ้าก็สิมีการดีไซน์ลายหน้าออกมา ให้เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ ก็ถือว่าเป็นความหลากหลายทางงานศิลปะนะครับ ซุมื้อมีให้เลือกหลายลายหน้า ลูกค้ามักแบบใดก็เลือกเอานะครับ ลายหน้างามๆ หลาย บางเจ้าก็ใช้วิธีการใส่ชื่อเจ้าของก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่อีกแบบหนึ่งนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับฉลุลายหน้าพิณ ก็จะได้ลวดลายออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆ เอามาให้เบิ่งนะครับ เป็นตัวอย่างเนาะ การฉลุลายหน้าของพิณนะครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ